สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับในคลิปการสอนวิชาศิลปะสาระทัศนศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยคุณครูอาคมสุขสมนิตครับ วันนี้คุณครูจะนำเสนอคลิปการสอนในการระบายสีไม้ เชิญไปรับชมและรับฟังได้เลยครับ เอาละครับผมในระดับชั้นนี้นะครับ คุณครูจะมาอธิบายเทคนิควิธีการระบายสีไม้เนี่ย3ลักษณะด้วยกันก็คือ 1 เราต้องเหลาปลายดินสอให้แหลมอยู่เสมอนะครับ เพื่อจะใช้ในการระบายสีได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามครับผม 2 ระบายสีให้เป็นเส้นไว้ก่อนนะครับ ในครั้งแรกเพื่อเป็นการควบคุมสีและควบคุมโทนสีที่เราต้องการได้ครับ และ 3 ที่สำคัญก็คือจะต้องระบายสีให้สม่ำเสมอ โดยระบายในพื้นที่เล็กๆ ที่เราสามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิป วิธีการทำแล้วก็วิธีการระบายสีที่ถูกต้องนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูปูอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาไปวาดรูปอะไรนั้นไปชมกันค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปนี้นะคะ เป็นรูปการ์ตูนที่คุณครูปูชอบนะคะ Among Us นั่นเองเด็กๆหลายคนก็อาจจะชอบเช่นกันนะคะ อันดับแรกเวลาเราจะวาดรูปนะคะ เราก็ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ แล้วต้อง ร่างรูปภาพโดยคำนึงถึงสัดส่วนนะคะ ขนาดของรูปภาพนะคะ รูปและพื้นที่ว่าง อันนี้สมมติว่าเราใส่รูปภาพไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าพื้นที่ว่างคุณครูก็ได้เติมตัวหนังสือและ สีสันเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันดูสมดุลกับกระดาษนะคะ นักเรียนลองไปทำดูกันค่ะ ไล่แสงสีได้ตามชอบนะคะ ถ้าสมมติว่านักเรียน เหมือนคลิปที่ผ่านมานะคะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น EP ที่ 4 EP ที่ 5 นะคะ อันนี้ก็ต่อจาก EP ที่ 5 นะคะ ก็คือไล่สี 2 สี 3 สีให้เป็นแสงเงานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราใช้สีน้ำเงินนะคะ ก็ให้เราใช้คู่สีที่ใกล้เคียงกันก็คือน้ำเงินกับฟ้า แล้วเราก็ไล่แสงเงา เหมือนที่เคยเรียนมานะคะ จากนั้นเราก็เริ่มลงรายละเอียดนะคะของเส้นนะคะ แล้วก็ องค์ประกอบต่างๆของพื้นที่ว่างนะคะ ก็ลงสีตามที่เคยสอนค่ะ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะ จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ใช้หลายๆสีค่ะ ใช้คู่สีคู่กันเห็นไหมคะ ตัวหนังสือคำว่า Among Us สีส้ม คู่กับสีเหลืองก็ได้ค่ะ สีเขียวเข้มคู่กับสีเขียวอ่อนนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นการ ตกแต่งพื้นหลังนะคะ เพื่อให้ภาพเราดูเด่นยิ่งขึ้น เดี๋ยวลองรับชมกันค่ะว่าจะออกมาเป็นหน้าตาเป็นอย่างไร อันนี้ที่ออกแบบไว้นะคะ ก็คือออกแบบง่ายๆ ก็ทำเป็นตารางหมากฮอสด้านหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวไล่สีนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมติว่ารูปภาพเราใช้โทนสีสว่างใช่ไหมคะ พื้นหลังเราก็ควรจะเป็นโทนสีเข้มนะคะ หรือเรียกอย่างก็คือ โทนใช้โทนเย็นนั่นเอง ถ้ารูปภาพเป็นโทนร้อน พื้นหลังก็ควรจะเป็นสีโทนเย็นนะคะ ถ้ารูปภาพเป็นโทนเย็น พื้นหลังก็ควรจะเป็นสีโทนร้อนนะคะ เพื่อให้รูปภาพของเรานั้นดูเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ใกล้จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นี่แล้วได้รูปภาพและภาพพื้นหลังที่มีความสมดุลแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะต้อง เน้นเส้นค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้สีดำเน้นเส้นขอบนะคะ เพื่อให้รูปเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้า ชอบนะคะ ก็ ชอบที่คุณครูปู นำคลิปมาสอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาละครับผมเมื่อจบคลิปแล้วนะครับเราก็มาทำกิจกรรมเสริมพัฒนาการกันนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีตัวการ์ตูนที่นักเองชื่นชอบนะครับจำนวน 3 ตัวอะไรก็ได้นะครับ โดยใช้สีไม้ตามที่ได้ศึกษาในคลิปการสอนในครั้งนี้นะครับ พร้อมทั้งถ่ายรูปผลงานของตัวเองลงมาในหลายกลุ่มห้องด้วยนะครับ สู้ๆครับเด็กๆ สวัสดีครับ